نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري السبيل حتى تغتسلوا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. ขอขอบคุณ ขอชุกร ต่อองค์อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรงเมตตา ผู้ทรงปราณี ผู้ทรงให้เรามีชีวิต และผู้ทรงให้เราได้เสียชีวิตจากโลกนี้ไป อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงประทานเนียมัตที่ประเสริฐที่สุดก็คือเนียมะตุลอิสลาม เนียมัตความเป็นมุสลิมของพวกเรา อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงรัก ทรงพึงพอใจกับบ่าวที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลฮัมดุลิลลาห์ วันนี้เราได้มาร่วม ละหมาดจุมอะห์และฟังการ ปาฐกถา การให้ความรู้ ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิต ของเราในโลกดุนยา และก็โลกอาคิเราะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้สร้างพวกเรามาเพื่ออื่นใด เว้นแต่เพื่อให้เรานั้นได้เป็นผู้ที่เคารพภักดี ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่ามาคอลักตุลจินนะ วัลอินซาอิลลาลิยะบุดูนเราไม่ได้สร้างมนุษย์และจินมาเพื่ออื่นใด เว้นแต่เพื่อการเคารพสักการะต่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้าง ทุกสรรพสิ่ง ในโลกดุนยาแห่งนี้ เพื่อการดำเนินชีวิต ของมนุษย์ เพื่อการปฏิบัติคุณงามความดี ของมนุษย์ นะครับอัลลอฮฺตะอาลาให้เรามีริสกี มีพลังในการ ปฏิบัติ ศาสนา มีพลังในการ ละหมาด มีพลังในการอ่านอัลกุรอาน ล้วนแล้วเป็นริสกีที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทาน ให้พวกเราได้มีการบริโภค สร้างความ แข็งแรงเข้มแข็งนะครับ ให้มีร่างกายที่ มีพลัง พร้อมในการที่จะเข้าสู่ การทำอามันการทำความดี ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ หัวข้อที่จะนำเสนอ เรื่องราวในคุตบะห์ ก็คือสุขภาพ ความสำคัญของสุขภาพ ของเรานะครับในอิสลามนั้นเป็นอย่างไร ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับได้ ตระหนัก เป็นอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ สุขภาพเป็นหนึ่งในสิ่งที่บรรดาอุลามะ ได้เห็นพ้องกันว่า เป็นหนึ่งในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ความสำคัญ และเป็นฟัรดูนะครับเป็นฟัรดูเหนือพวกเราในการที่จะรักษามัน อัลลอฮฺตะอาลาให้ อวัยวะเรือนร่างของเรามา ครบสมบูรณ์นะครับ ซึ่งวาญิบที่เราจะต้องรักษา เราจะต้องดูแล นะครับอวัยวะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมาให้กับเรา วาญิบที่จะต้องดูแล สุขภาพของเราไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกาย สุขภาพของร่างกายสุขภาพจิตใจ นะครับและอวัยวะทุกๆอวัยวะ ที่ มันมีสิทธิ์ในการที่เราจะต้อง ให้ความสำคัญ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษของท่านอับดุลลอฮ์ บินมุฮซินอัลอันซอรี จากพ่อของท่าน ได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันอัศบะฮะมินกุมอามีนันฟีซิรบิฮ์ วะมุอาฟัน ฟีญะซะดิฮ์อินดะฮูกูตุยอมิฮิฟะกะอันนะมาฮีซัตละฮุดดุนยา รอวาฮุลบุคอรี ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าใครที่ตื่นมาในยามเช้า นะครับปลอดภัยจากการไล่ล่าของศัตรู นะครับ และมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย ไม่อ่อนแอ อินดะฮูกูตุยอมิฮิ และมีอาหาร ที่สมบูรณ์ นะครับ กินข้าวเหนียวไก่ กินน้ำชา สิ่งที่มีอยู่ในบ้านของเรา ฟะกะอันนะมาฮีซัตละฮุดดุนยา ประหนึ่งว่าเขานั้นได้รับ นะครับประหนึ่งว่าเขานั้นได้รับดุนยาทั้งดุนยา นะครับ ความหมายของหะดีษตรงนี้ อธิบายให้เราได้ รู้ว่า ใครที่ตื่นมาในสภาพที่ไม่มีการคุกคามของศัตรู ใครที่ตื่นมาในสภาพที่มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และใครที่ตื่นมาในสภาพที่มีอาหารการกินในครอบครัวของเราแสดงว่าเรานั้นมีความอุดมสมบูรณ์ ที่เราฟะยัมบะกีอัลลายัสตักบัลยอมะฮูซาลิกะอิลลาบิชุกริฮา อุลามะได้บอกว่า นะครับเราจำเป็นที่จะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบิอัย ยุศริฟะฮาฟีตออะติลมุนอิม นะครับจำเป็นที่เราจะต้อง นำร่างกายของเรานั้น ไปสู่การปฏิบัติคุณงามความดีต่อผู้ให้ ก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลาฟีมะซียะติน ไม่อนุญาตให้เราฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ นั่นคือหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนให้กับเรา ฉะนั้นทุกๆอวัยวะ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างให้กับเรานั้นถือว่ามีสิทธิ์มันจะไปฟ้องร้องต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าอับดุลลอฮ์บิลอัม ท่านเป็นคนที่ถือศีลอดทุกวัน และก็ละหมาดในยามค่ำคืนทุกคืน ไม่หลับไม่นอน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ายาอับดุลลอฮ์ โออับดุลลอฮ์เอ๋ย อะลาอุคบารอันนะกะตะซูมุนนะฮารวะตะกุมุลไลล จริงหรือเปล่า ท่านถือศีลอดทั้งวัน ไม่แก้เลย นะครับ ทุกวัน โดยที่ไม่ขาดการถือศีลอดเลยนะครับก็คือการถือศีลอดซุนนะห์ ไม่ใช่การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน วะตะกุมุลไลล และกลางค่ำกลางคืนก็ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน มุ่งมั่นกับการทำอามัลอิบาดัต จริงหรือเปล่า กุนตุบะลายารอซูลุลลอฮ์อับดุลลอฮ์บิลอัมรอฎิยัลลอฮุอันฮุ บอกว่าใช่ยารอซูลุลลอฮ์ เมื่อรอซูลถามเช่นนั้น เขาก็ตอบว่าเขาเป็นผู้ปฏิบัติเช่นนี้ เพราะบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยกลัวว่าจะกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่ ฝ่าฝืน กลัวว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเอาชีวิตเขากลับไปในสภาพที่ หลงลืม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยเขาจำเป็นที่จะต้องมุ่งมั่นในการปฏิบัติอิบาดัต ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บวชก็ไม่หยุด ละหมาดในยามค่ำคืนก็ไม่นอน รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เรียกมาตักเตือนฟะกอละฟะลาตัฟอัน รอซูลบอกว่าเจ้าอย่าได้ทำเช่นนั้น ซุม วัฟติด จงถือศีลอด แต่ ก็ต้องแก้บ้าง อย่าถือศีลอดทุกวัน นะครับเว้นว่าง นะอย่าเคร่งจนกระทั่ง สุขภาพพลานามัยร่างกายนั้นทรุดโทรม วะกุมวะนัม ถ้าจะตื่นมาในยามค่ำคืนก็ นอนเสียบ้าง นะครับฟะอินนาลิยาซาดิกะอะลัยกะฮักกอนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าแท้ที่จริง ร่างกายของท่านนั้นมีสิทธิของมันที่ท่านจะต้อง พักผ่อน นะครับ ร่างกายจะต้องมีสิทธิ์ในการที่จะต้องให้การพักผ่อนกับมัน วะอินนาลิไอนิกะอะลัยกะฮักกอ ตาของเราก็เหมือนกัน มันมีสิทธิ์ในการที่จะต้องหลับตา นอนจะบ้าง นะครับการที่เราใช้สายตาทั้งวันทั้งคืน ดูในสิ่งที่เป็นมะซียะห์หรือดูในสิ่งที่เป็นความดีก็แล้วก็ตามแต่ แต่มันก็มีสิทธิ์ในการที่เราจะต้องให้มันหลับให้มันนอน ฟะอินนะลิซาวจิกะอะลัยกะฮักกอ และคนที่เป็นภรรยาของเราก็เช่นเดียวกันเธอก็มีสิทธิ์ในการที่จะต้อง ใช้ชีวิตกับเรา ถ้าเรามุ่งอยู่กับการทำอามัลอิบาดัตอยู่ตลอดเวลาและไหนล่ะเวลาในการที่เราจะให้กับ ครอบครัวของเรา นะครับ นั่นคือเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น นะครับ ให้มาแล้วเราก็ต้องรักษา อย่าให้มันทรุดอย่าให้มันโทรม นะครับและในวันอาคิเราะห์นั้นจะถูกสอบสวนอย่างแน่นอน อันอบีบัซเราะห์อัลอัสลามีรฎิยัลลอฮุอันฮุ قال قال رسول صلى الله عليه وسلم رسول صلى الله عليه وسلم ได้กล่าวว่า لا تزال قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع ในวันกิยามะฮ์เนี่ยเราจะยืนอยู่ตรงนั้น จนกว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะสอบสวนเรา ถึง4ประการ ประการที่หนึ่งอันอุมริฮิฟีมาอัฟนา ประการที่หนึ่ง อายุของเรา เราหมดไปด้วยกับอะไร วันแล้ววันเล่า วันหนึ่ง24ชั่วโมงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามา เราได้ใช้อะไรกับมันไปบ้าง เพราะเวลาทุกๆเวลานั้นมีคุณค่าสำหรับเรา อุลามะได้บอกว่าอัลวักตุกัสไซฟ เวลานั้นเปรียบประดุจ คมดาบ อิลลัมตักตะกอตออากา ถ้าท่านไม่ตัดมันมันก็จะตัดท่านวันยังค่ำอายุเราก็เช่นเดียวกันพี่น้อง นักเรียน และครูบาอาจารย์ ทุกๆท่าน เราจะต้อง ให้ความสำคัญกับอายุเล็กๆน้อยๆของเราที่อัลลอฮ์ให้มาในโลกดุนยานี้ ซึ่งเป็นเวลาที่น้อยนิด ถ้าเปรียบเทียบ กับแต่ละวันแล้วเท่ากับเวลาซุฮรีกับอัสรีเท่านั้น เดี๋ยวเราก็ต้องจาก เดี๋ยวเราก็ต้องไป เราไปในโลกที่เราไม่กลับคืนมาแล้ว เราไปในโลกที่เราจะต้องจากลาไม่มีวันกลับคืน ฉะนั้น อัลลอฮฺตะอาลาจะสอบสวนอายุของพวกเรา วะอันอิลมิฮิฟีมาฟะอะละฟีฮิ และความรู้ ที่เราศึกษามานั้นเราได้ใช้มันไปในหนทางใด เราเรียนอัลกุรอาน เราได้ใช้ อัลกุรอานในการดำเนินชีวิตของเราแล้วหรือยัง ทั้งที่เรารู้ว่าอัลกุรอานนั้นสอนชีวิต เป็นโอสถเป็นยารักษาโรคชีวิตของเรา ทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ เราได้นำบทเรียนที่อยู่ในอัลกุรอานมาใช้กันบ้างแล้วหรือยัง เราได้เรียนสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตั้งแต่ ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน เราได้นำสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาใช้ มากน้อยเท่าไหร่ นะครับ นั่นคือความรู้ที่เราจะต้องไปตอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอันมาลิฮิมินไอนักตะซะบะวะฟีมาอันฟะกะฮ์ ประการที่สามอัลลอฮ์ตะอาลาจะสอบสวนสมบัติของเรา มินไอนักตะซะบะ เราได้มาอย่างไร วะฟีมาอันฟะกะฮ์และเราใช้จ่ายไปในหนทางใด นะครับ เราได้สมบัติมาจากหนทางที่ฮารอม หนทางของการกินดอกเบี้ย หนทางของการกินสินบน หรือจ่ายสินบน หรือหนทางมาจากการลักเล็กขโมยน้อย หรือจากหนทางอื่นๆนะครับเป็นทางการพนัน นะครับในเรื่องของโสเภณี ในเรื่องของการซินาทรัพย์สินเงินทองที่ได้มานั้นได้มาจากไหน ทำงานอะไร วะฟีมาอังฟะกะ และใช้จ่ายไปในหนทางใด เราจ่ายไปในหนทางที่ฮาลาลหรือฮารอม ทุกบาททุกสตังค์เราต้องไปนับต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันที่ไม่มีใคร มาช่วยนับให้กับเรา ในวันที่ไม่มีใครมาปกป้องให้กับเรา และในวันที่สมบัติของเรานั้นจะเป็นพยาน เรามีซะกาต เราได้จ่ายซะกาตกันบ้างแล้วหรือยัง ถ้าไม่จ่าย ซะกาตของเรานั่นแหละมันจะไปฟ้องต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าเรานั้นไม่ได้จ่ายกับมัน ไม่หนำซ้ำ เราอยู่ในหลุมกูโบ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มีงูตัวใหญ่ ที่มีหงอน และก็มีอสรพิษที่ร้ายแรง มันจะมาขัด มากัดกินเรา มันจะมาบอกกับเราว่านี่คือซะกาต นี่คือทรัพย์สิน ซะกาตที่เราไม่ได้จ่าย อัลลอฮฺตะอาลาให้สมบัติมาเยอะแยะมากมาย แต่ไม่รู้จักคนลำบากยากจน ไม่รู้จักลูกอเนาะยาเต็ม และไม่รู้จักบรรดาหญิงม่ายทั้งหลาย อัลลอฮฺตะอาลาจะสอบสวนในวันอาคิเราะห์ วะอันยิสมิฮิฟีมาอับลา และเรือนร่างของเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสอบสวนเช่นเดียวกันว่า เรา บริโภคอะไรไปบ้าง นะครับ เราได้ใส่ในร่างกายของเรานั้นอะไรไปบ้างเพราะอัลลอฮฺตะอาลาบอกในอายะห์อัลกุรอานมากมาย ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานู ลาตุฮัรริมุตฏอยยิบาติมาอะฮัลลัลลอฮุละกุมวะลาตะตะดูอินนัลลอฮ์ลายุฮิบบุลมุอ์ตะดีนวะกุลูมิมมาเราะซะกะกุมุลลอฮุฮะลาลันฏอยยิบา ในซูเราะตุลมาอิดะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้น เราบริโภคในสิ่งที่ดีๆนะครับเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปศุสัตว์ นะครับเนื้อวัวเนื้อควายเนื้อแพะเนื้อแกะ และ สิ่งที่ฮารอมนะครับ นะ อาหารที่ฮารอมทั้งหลายเราก็อย่าไปได้บริโภค นะครับและก็สัตว์ ที่อยู่ในทะเล นะครับ เราก็สามารถที่จะ เอามากินได้ นะครับ และเรือนร่างของเราเราบริโภค นะครับเราได้ห่างไกลกับการบริโภคสิ่งที่มันอันตรายให้กับ ร่างกายแล้วหรือยัง นะครับ อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าวะลาตักตุลูอันฟุซะกุมอย่าได้ฆ่าตัวของสู่เจ้า ถ้าเราบริโภคสิ่งที่ เป็นการอันตรายกับชีวิตของเราเนี่ยถือว่าฮารอม เช่นยาเสพติด เหล้ายาบุหรี่ นะครับ นะ และก็เรื่องที่มันเป็น นะ สิ่งอันตรายให้กับร่างกายของเรา อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวต่ออีกว่าวะลาตุนกูบิไอดีกุมิลัตตะฮลุกะและอย่าได้โยน สองมือของสู่เจ้านั้นไปสู่ความหายนะ วะลาดะรรวะลาดิรารอย่าได้ทำอันตรายให้กับตัวเองและอันตรายให้กับ เพื่อนๆของเรา นะครับ ฉะนั้นทุกๆสิ่งมึนเมาท่านอานัสบินฮุซัยฟะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้กล่าวว่าอะลาอินนะกุลมุสกิรินฮารอม เพิ่งรู้ไว้เถิดว่าทุกๆสิ่งที่มึนเมานั้นฮารอม วะกุลมุขัดดรินฮารอม ทุกๆสิ่งที่เป็นยาเสพติดนั้นฮารอม วะมาอัสกรกะซีรุฮูฮารอมะกอลีลุฮู นะครับสิ่งใดที่ ทำให้เมา นะครับ ไม่ว่าจะสิ่งนั้นจะมากหรือจะน้อย วะมาคัมมะรัลอักลฟะฮุวะฮารอมและสิ่งใดที่ทำให้สติปัญญาของเราฟั่นเฟือนนั้น ก็เป็นสิ่งที่ฮารอมเช่นเดียวกัน นะครับฉะนั้นร่างกายของเรา อย่าได้บริโภค สิ่งใดที่มันเป็นพิษเป็นภัยเราก็ต้องห่างไกล นะครับ เราต้องห่างไกลไม่ฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสอบสวนเราในวันอาคิเราะห์ นะครับและก็โรคภัยไข้เจ็บก็เช่นเดียวกัน อย่าเอามาใส่ตัวของเราในหนทางของ สกปรก เช่นหนทางของการซินา นะครับวะลาตักรบุซซินาอินนะฮูกานะฟาฮิชะตัววะซาอะซะบีลา อัลลอฮ์บอกว่าอย่าเข้าใกล้การซินา การซินาก็คือการละเมิดทางเพศ นะครับการไปร่วมหลับนอนกับคู่นอนที่ไม่ได้แต่งงานตามระบบอันอิสลาม นะครับเพราะมันจะนำพามาซึ่งโรคร้ายที่อันตราย นะครับ อัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างคู่ครองคอละกอละกุมมินอังฟุซิกุมอัซวาจาลิตัสกุนูอิลัยฮา อัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างพวกเราทั้งหลายนั้นเป็นคู่ ลิตัสกุนูอิลัยฮาเพื่อเราจะได้ อยู่ร่วมกัน จะได้สร้างความสุข นะครับวะญะอะละบัยนะกุมมะวัดดะตะวะเราะห์มะและจะทำให้เรานั้นมีความรัก และความเมตตา ฉะนั้นคนที่มีโอกาสในการที่จะแต่งงานก็ต้องแต่งงาน เพราะจะได้รู้สึกถึงความรัก ได้รู้สึกถึงความเมตตา นะครับถ้าเราอยู่โสดเราไม่แต่งงาน นะครับ ซึ่งเราไม่ได้มีอุปสรรค นะถ้าคนมีอุปสรรคในอิสลามอนุโลมแต่ถ้าคนไม่มีอุปสรรค เราต้องแต่งงานเพราะอะไรครับเพราะเราจะได้รู้จักความมวัดดะห์ รู้จักความรัก วะเราะห์มะห์และรู้จักความเมตตา นะครับ ตอนที่เราอยู่คนเดียว เราจะไปไหนก็ได้ เราจะกินอะไรก็ได้ เราจะนอนตรงไหนก็ได้ แต่พอมีคู่ครอง เราจำเป็น ในการที่เราจะต้อง ดูแล เอาใจใส่ให้ความสำคัญกับ คนที่เป็นภรรยาและก็ลูกของเรา นะครับและอย่าเอาโรคมา ใส่ในตัวเรา นะครับด้วยกับการละเมิด นะ การรักร่วมเพศ นะครับ เพราะเป็นภัยอันตรายที่ร้ายแรง นะครับ นะพฤติกรรมของชนลูตเป็นพฤติกรรมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามกันมาก่อนหน้านี้แล้ว นะครับ กฎหมายจะอนุญาต กฎหมายที่ใดอนุญาตก็แล้วแต่ แต่กฎของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยันกิยามะฮ์ ไม่อนุญาต เพราะพฤติกรรมเหล่านี้อัลลอฮฺตะอาลาได้พลิกแผ่นดินมาก่อนหน้านี้แล้ว เป็นการท้าทาย ธรรมชาติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นเราต้องห่างไกล ผู้หญิง ก็ต้องรัก เพศของตัวเอง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มานะครับเพราะเพศของเราก็คือเพศของแม่ ถ้าแม่ของเราเบี่ยงเบนทางเพศวันนั้นเราก็ไม่มีเราในวันนี้ พ่อของเราก็เช่นเดียวกัน ต้องรัก ในความเป็นเพศชายของเราเพราะมันเป็นเพศพ่อ ถ้าพ่อของเราเบี่ยงเบนในวันนั้น วันนี้มันก็ไม่มีเราเช่นเดียวกัน นะครับฉะนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามอย่างเด็ดขาด บุคคลที่ มีพฤติกรรมของการรักร่วมเพศ ในอิสลามเป็นสิ่งที่ฮารอม นะครับเพราะถือว่าเป็นการผิดทั้งประเพณี และก็ผิดทั้งเรื่องของศาสนา เราจะเห็นได้ว่าสิงสาราสัตว์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมานั้น ไม่มีสัตว์ชนิดใด ที่จะเอา ระหว่างเพศเดียวกัน นะครับ นะนอกจาก สองชนิดเท่านั้น นะครับ นะ ฉะนั้นอยากจะฝาก กับลูกๆว่าจงห่างไกล สิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลัวมากๆก็คือหนึ่งการซินา นะครับ คนที่มีครอบครัว ถ้าหากว่ามีพฤติกรรมของการซินา เราก็ไม่สามารถที่จะอยู่กันเป็นครอบครัวได้ สุดท้าย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนพวกเราว่า อินนะอัควาฟุมาอะคาฟะอะลาอุมมะตีอามัลุกอมิลูต สิ่งที่ฉันกลัวมากที่สุดในอุมมะห์ของฉันก็คืออามันของกลุ่มชนลูต ก็คือการรักร่วมเพศนั่นเอง ฉะนั้นตักเตือนนะครับทั้งผู้พูดและก็ผู้ฟัง ให้เรานำไปสู่การปฏิบัติเพื่อห่างไกลจากโรคร้ายที่ประสบกับสุขภาพของพวกเรานะครับอัลลอฮฺตะอาลาเตือนแล้วเตือนอีกนะครับให้เราได้ ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลิฮาซา อัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะซาอิริมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม